Zehnder นี่ต้องบอกเลยว่าเป็นที่สุดของนวัตกรรมในเรื่องของการหมุนเวียนอากาศ แล้วก็เป็นเครื่องเติมอากาศที่เหนือกว่าเครื่องฟอกครับ Zehnder เองเนี่ยเป็นเครื่องเติมอากาศที่มีนวัตกรรมที่ที่สุดของที่สุดละนะครับก็คือการดึงอากาศจากด้านนอกนะครับเป็นอากาศใหม่และบริสุทธิ์นะครับเติมเข้ามาผ่านการกรองทำให้บ้านเราไม่ชื้นนะครับแล้วก็ไม่ร้อนขึ้น เหนือกว่าเครื่องฟอกแน่นอนนะครับเหนือกว่าหลายเท่าเลย เพราะตัวนี้ทั้งเติมอากาศทั้งหมุนเวียนอากาศทั้งช่วยลดสารตกค้างในบ้านต่างๆ ได้ดี และที่สำคัญเขาไม่ใช่แอร์แต่เขาทำความเย็นโดยการลดอากาศที่มีอุณหภูมิสูงจากด้านนอกให้ใกล้เคียงกับตัวบ้านแล้วค่อยปล่อย เครื่องนี้ต้องบอกเลยครับว่าไม่ใช่แอร์แต่เขาสามารถทำให้อากาศด้านนอกเย็นลงใกล้เคียงกับอุณหภูมิในบ้าน เสร็จแล้วเขาก็จะผ่านในเรื่องของตัวไส้กรองที่เป็น HEPA filter แล้วก็ปล่อย เพราะฉะนั้นอุณหภูมิจาก สามสิบแปด ที่ถูกดึงเข้ามาครับจะลดเหลืออยู่ที่ ยี่สิบหกถึงยี่สิบเจ็ด องศาโดยประมาณ เพราะฉะนั้นเราจะไม่ทำให้แอร์ทำงานหนักขึ้นด้วยครับ ก็คือตัว Zehnder เองที่เป็นนวัตกรรมใหม่ก็คือใช้ในเรื่องของตัวโพลิเมอร์แกนโพลิเมอร์ของเราเนี่ยลดการเกาะติดของสปอร์เชื้อราแบคทีเรียที่สำคัญอายุการใช้งานนานถึง สามสิบ ปีเลยครับ หลาย ๆ ท่านบอกว่ามันเปลืองไฟเปล่าบอกเลยครับ ตัวนี้ไม่เปลืองไฟกินไฟแค่ สามสิบหก วัตต์ และที่สำคัญเขาช่วยให้แอร์ทำงานได้ดีขึ้นนะครับทำความเย็นได้เร็วขึ้น สามารถเปิดได้เลยครับ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับ เพราะว่าตัวมอเตอร์ของเราเป็น ดี ซี เพราะนั้นแล้วการทำงานของ ดี ซี เนี่ยไม่กินไฟ แล้วก็เสียงเงียบ อายุการใช้งานของมอเตอร์นี่เรารองรับถึง สองแสน ชั่วโมงแบบต่อเนื่องนะครับ ถ้าคิดเป็นปีก็ตกอยู่ประมาณ ยี่สิบสองถึงยี่สิบสาม ปีโดยประมาณเลย ไม่ว่าจะหลังเล็กหรือว่าหลังใหญ่ตัวนี้ก็สามารถติดตั้งได้นะครับ เพราะว่าพื้นที่ของเขาได้ค่อนข้างเยอะเลย ก็คือตั้งแต่ สี่สิบ ตารางเมตร ไปจนถึง แปดสิบ ตารางเมตรเลย ห้องที่ติดเยอะสุดนะครับเป็นห้องนอนจะมีการติดเยอะที่สุด ห้องนอนเนี่ยเล็กสุดเลยก็สามารถติดได้ก็คือสี่คูณสี่ สิบหก ตารางเมตรนี่ก็สามารถติดได้เลย ห้องนอนได้รับการนิยมอย่างมากเลยนะครับ